คุณครูบุษบาพงพุทธ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านปงวัฒนาวิทยาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปงวัฒนาวิทยาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกษียณราชการ โรงเรียนบ้านปงวัฒนาวิทยาคาร รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ผลงานดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง การทำอาหาร ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูผู้สอนดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต สอง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คติประจำตัว สี่ ยอ อย่าท้อต่อชีวิต อย่าคิดหนีปัญหา อย่าแคร์คำนินทา อย่าดูถูกตัวเอง คุณครูบุญเชิดยานสกุล ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ประวัติราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านแหลงคุรุประชาสามัคคี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครูสอง โรงเรียนบ้านแหลงคุรุประชาสามัคคี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านแหลงคุรุประชาสามัคคี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อาจารย์สอง โรงเรียนบ้านแหลงคุรุประชาสามัคคี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแหลงคุรุประชาสามัคคี รวมอายุราชการ สี่สิบสอง ปี สี่ เดือน ผลงานดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูผู้สอนคณิตศาสตร์ดีเด่น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้คะแนนการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูผู้สอนกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ที่มีผลโอเน็ตสูงกว่าคะแนนระดับประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูดีมีจรรยาบรรณ คติประจำตัว ความสำเร็จไม่ได้ตกลงมาจากฟ้า แต่อยู่ที่การแสวงหาและอดทน คุณครูสมศรีชัยพิวงศ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครูโรงเรียนบ้านผาลาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบัน ครูโรงเรียนบ้านน้ำริน คุรุราชรังสรรค์ รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สอง เดือน ผลงานดีเด่น ครูดีไม่มีอบายมุข และหนึ่งแสนครูดี คติประจำตัว คิดดี ทำดี ย่อมได้ดี คุณครูจุรีแสนใจยา ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประวัติรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โรงเรียนบ้านเพลีย จังหวัดสกลนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โรงเรียนบ้านตลิ่งชัน จังหวัดสุโขทัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โรงเรียนกอรวก จางเหนือพิทยาสรรค์ จังหวัดลำปาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โรงเรียนบ้านแม่ตืด จังหวัดแพร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนบ้านไร่หลวง จังหวัดแพร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านน้ำลิน คุรุราชรังสรรค์ รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ผลงานดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูผู้ปฏิบัติการสอนดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรม ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม จังหวัดเพชรบูรณ์ คติประจำตัว คิดดี ทำดี ใจบริสุทธิ์ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด จากวันนั้นจนถึงวันที่เกษียณ ได้พร่ำสอนให้ศิษย์เรียนถึงจุดหมาย คำว่าครูยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย ยังเป็นสายทอดยาวสกาวใจ บุษบาคือดอกไม้ที่งามเหลือ เกิดมาเพื่อสร้างสุขและสดใส ใจงดงามของครูนั้นช่างกว้างไกล จะอยู่ไหนมีแต่คนนั้นชมเชย ใจยกย่องในความดีคือบุญเชิด สิ่งประเสริฐของใจได้เฉลย รักที่สองจากพ่อแม่ที่คุ้นเคย จึงเปรียบเปรยคือครูมิใช่ใคร ให้สมศรีเป็นศักดิ์สุขสวัสดิ์ เป็นเช่นรัฐสวยงามสว่างไสว คือเรือจ้างล่องลอยส่งคนไกล จนถึงฝั่งที่ฝันใฝ่ให้ได้ดี คอยป้องกันศิษย์รักด้วยหอกดาบ คอยกำราบสิ่งร้ายให้ถอยหนี คืออาวุธสุดประเสริฐเลิศจุรี เป็นวิถีคำว่าครูผู้อาทร ให้คุณครูผู้เกษียณได้สุขสม เราชื่นชมความเพียรที่พร่ำสอน ขอเทิดทูนจิตใจด้วยการกลอน ใจอาวรณ์คิดถึงคะนึงนาน